วัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาพบกับคุณครูเมย์และ
คุณครูอ้อมค่ะ
ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เด็กๆได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบจังหวะไปแล้วนะคะ ในหน่วยของฤดูฝนใช่ไหมคะ
ฝนค่ะ
สัปดาห์นี้ค่ะเด็กๆ เราจะมาเรียนกันเรื่องของหน่วยฤดูหนาวค่ะคุณครูอ้อม
อ่าเด็กๆคะอยู่บ้านเด็กๆหนาวกันแล้วใช่ไหมคะถ้าเกิดหนาวแล้วนะคะคุณครูอ้อมกับกับคุณครูเมย์นะคะจะพาเด็กๆนะคะมาวอร์มร่างกายให้อบอุ่นกันก่อนนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะลุกขึ้นยืนเลยค่ะแล้วทำตามไปพร้อมกับคุณครูอ้อมแล้วก็คุณครูเมย์นะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะชูมือขึ้นมาสองมือชูขึ้นนะคะท่าที่หนึ่งนะคะเราจะสลัดข้อมือกันก่อนนะคะ เราจะทำกี่ครั้งดีคะคุณเมย์
สิบครั้งค่ะคุณครูอ้อม
อ่าสิบครั้งนะคะเด็กนับไปพร้อมกับคุณครูอ้อมแล้วก็คุณครูเมย์เลยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะหนึ
หนึ่งสอง
่งสอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากเลยค่ะ ท่าต่อไปค่ะคุณครูอ้อม เดี๋ยวเรามาวอร์ม หมุนหัวไหล่กันดีกว่านะคะ เด็กๆ ชูมือขึ้นมานะคะ แล้วก็มือแตะไปที่หัวไหล่ของตัวเองค่ะ เราจะทำด้านหน้า ห้า ครั้งนะคะ แล้วก็ด้านหลังอีก ห้า ครั้ง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ นับไปพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้า
ด้านหลังอีก ห้า ครั้งค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
ห้า
ท่าต่อไปค่ะครูอ้อม
อ่ะท่าต่อไปนะคะง่ายมากเลยค่ะคุณครูอ้อมเชื่อว่านะคะเด็กๆทุกคนเคยทำแล้วด้วยให้เด็กนะคะ เอามือสองมือนะคะจับเอวค่ะอ่าเราจะมาทำอะไรกันคะเด็ก อ่า
สายเอวแน่ๆเลย
ใช่แล้วค่ะโดยเรานะคะจะเริ่มหมุนเอวไปทางด้านขวาห้าครั้งแล้วก็ด้านซ้าย
ห้าครั้งนะคะ
ห้าครั้งนะคะ อ่าเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะพร้อมแล้วนับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ
หนึ่งสอง
่ง
สาม สี่ ห้า
ห้า อ่าต่อมานะคะด้านขวาอีกห้าครั้งนะคะ หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า
ห้า
อ่าเป็นไงกันบ้างคะเด็กๆร่างกายอบอุ่นขึ้นมาบ้างหรือยังคะ อ่า หรือว่ายังไม่อบอุ่นคะครูเมย์เราทำอะไรต่อดีคะ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเต้นเพลง
อ่า
ประกอบจังหวะกันนะคะ ในเพลงหนาวหนาวหนาว เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
งกัน ร้องเพลงดังๆ ฟังสิเสียงกลอง เชิญมาร่วมร้องเพื่อนพ้องน้องพี่ โดเรมีฟา ร่าเริงยินดี ฟาซอนลาซี ไมตรีผูกพัน อย่านั่งเจ้าจุกมาสนุกร่วมกัน ตบมือเร็วพลัน สังสรรค์ร้องเพลง หนาวหนาวหนาว หนาวลมห่มผ้า ล้อมหน้ากองไฟ สองมืออุ่นไอ ดวงใจสัมพันธ์ หนาวลมห่มรัก สามัคคีกัน เพื่อนเธอเพื่อนฉันรักกันมั่นคง หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวมันหนาวจนสั่น หนาวนู่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆร่างกายอบอุ่นกันขึ้นมาหรือยังเอ่ยเอ๊ะ เด็กคนไหนยังหนาวจนตัวสั่นอยู่นะคะ อ่าครูเมย์คะถ้าเกิดเด็กๆหนาวจนตัวสั่นแล้วต้องทำยังไงคะ
อ๋อ นึกออกแล้วค่ะ ถ้าวันไหนเด็กๆที่ตื่นนอนขึ้นมาช่วงเช้า รู้สึกว่าวันนั้นอากาศค่อนข้างหนาว เด็กๆก็สามารถเปิดคลิปวิดีโอของคุณครูเมย์และคุณครูอ้อมนะคะ ออกกำลังกายในตอนเช้าเพื่อวอร์มร่างกายให้อบอุ่นและร่างกายเราก็จะได้แข็งแรงค่ะคุณครูอ้อม
ค่ะอ่าแล้วก่อนที่เราจะจบกันจบคลิปกันในวันนี้นะคะ คุณครูอ้อมกับคุณครูเมย์นะคะ ก็อยากฝากนะคะ ให้ท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็เด็กๆทุกคนเลยนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศทำไมคะครูเมย์
เปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปตัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ดี บ๊ายบาย